น้ำพริกปลากระป๋องเมนูทำง่ายในช่วงเก็บตัว พี่น้องเออหอมน่ากินมากนี่ สวัสดีครับพบกับพี่บ่าวครั้งหน้าวันนี้พี่บ่าวก็จะมาทำเมนูน้ำพริกปลากระป๋องนะพี่น้อง เอาละมาดูว่าส่วนผสมพี่บ่าวใช้อะไรบ้างนะอันดับแรกก็เป็นพริกจินดาแห้งเนี่ย สิบห้าเม็ดพริกจินดาสดเม็ดใหญ่ๆแบบนี้ ห้าเม็ด แล้วก็มะนาวด้านนี้ก็เป็นกระเทียมสิบกลีบหอมแดงประมาณสิบหัวนะปริมาณเท่าๆกัน มีกะปิมีปลากระป๋องสองกระป๋องแล้วก็น้ำปลาเอาละไปดูขั้นตอนการทำกัน ก็กระทะตั้งไฟอ่อนๆนะพี่น้องแล้วก็เอาพริก ใส่ลงไป หอมแดงกระเทียม ทีนี้ก็ทำการ คั่วคั่วไปเลยพี่น้อง ก็ใช้ไฟอ่อนๆนะพี่น้องในการคั่ว ก็คั่วไปประมาณนี้พี่น้อง เนี่ยพริกก็เริ่มออกอ่าเปลี่ยนสีไปนะ หอมแดง แล้วก็กระเทียมนะมันก็เริ่มมีดำๆนิดหน่อยนะ ก็เป็นว่าใช้ได้แล้ว เอาปิดไฟได้เลย ต่อมาก็เอาส่วนผสมที่ไปคั่วเมื่อกี้นะมาตำ พี่บ่าวก็จะเอาพริกตำก่อน ก็จะตำง่ายกว่าปกตินะเพราะว่าพอไปคั่วมาแล้วนะ เอาละก็ไม่ถึงกับต้องละเอียดมากนะก็ประมาณนี้ใช้ได้แล้ว ต่อมาก็เอาหอมแดงกระเทียมใส่ลงไป หอมแดงก็จะลื่นแล้วก็ตำยากกว่าปกตินะ เอาละพี่น้องก็ตำส่วนผสมพอหยาบๆแบบนี้ ก็ใช้ได้แล้ว ต่อมาก็เป็นส่วนปลากระป๋องนะ พี่น้องจะใช้ปลากระป๋องยี่ห้ออะไรก็ได้นะ ทุบเข้าไป พี่บ่าวชอบน้ำปลากระป๋องกับไข่เจียว กินแล้วอร่อยดีนะก็ตักปลาเฉพาะเนื้อก่อนอ่าแบบนี้ ใส่ลงไป อืม ก็ตำเบาๆนะนี่นะ ปลาก็สุกมาแล้วเรียบร้อยนะ หนึ่งกระป๋องก็มีประมาณสามสี่ตัวนะถ้าตัวใหญ่ก็สาม สมัยก่อนหนึ่งกระป๋องโอ้โหได้หนึ่งตัวตัวใหญ่ๆแบบนั้นนะแต่เดี๋ยวนี้ก็คงจะไม่มีแล้ว อ่า ทีนี้ก็ตำ บดบดแบบนี้นะ ให้ส่วนผสมมันเข้ากันเอาละพี่น้อง หน้าตาดีขึ้นมา แค่นี้ก็น่ากินแล้วพี่น้องแต่ไปดูขั้นตอนต่อไป ใส่น้ำมันลงไปสักประมาณสองช้อนกินข้าวนะพี่น้อง ใส่กะปิ หนึ่งช้อนแบบนี้นะ แล้วก็ผัดกะปิกับน้ำมันนี้ก่อน ขั้นตอนนี้แนะนำว่าถ้าพี่น้องมีกระทะเคลือบนะก็ใช้กระทะเคลือบเลย กะปินี้พอผัดก็จะหอมมากพี่น้อง หืมกะปิก็หอมมากเลยพี่น้อง เอาละผัดกะปิพอหอม ทีนี้ก็ตักส่วนผสมที่ตำไว้ใส่ลงไป อืม หอมมากหอมมาก ก็ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะพี่น้อง ในการผัดนี้นะ โอ้ผัดไอ้ส่วนผสมนี่หอมขึ้นมา แล้วก็เข้ากันดีกับกะปินะ พี่บ่าวก็จะใส่น้ำปลา ประมาณสองช้อนชานะพี่น้องถ้าช้อนแบบนี้ก็คือไม่เต็มช้อนนะ มันก็จะติดตาหลิวหน่อยนะพี่น้องเนี่ยเราก็คอย เอาออกแบบนี้ หืมพี่น้องเออหอมน่ากินมากนี่ พอเรามาผัดแบบนี้นะ มันก็เก็บไว้ได้นานนะ ในช่วงกักตัวนะหลายคนต้องใช้เวลาอยู่ที่บ้าน แล้วก็การซื้ออาหารก็อาจจะยังไม่สะดวกอะไรแบบนั้นนะ ก็ ทำแล้วก็เก็บไว้ได้ ถ้าพี่น้องใช้กระทะแบบกระทะเหล็กนะมันก็จะติดกระทะหน่อยนะในช่วงนี้นะ แต่ก็ใช้ได้ แต่อย่างนี้ก็สะดวกกว่า ก็ประมาณนี้พี่บ่าวก็ผัดไปสักประมาณห้านาที นะ ด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะ ให้ส่วนผสมมันเข้ากันดีนะ มันก็เริ่มแยกตัวกันแบบนี้ ทีนี้พี่บ่าวก็จะใส่นะน้ำซอสลงไป สักประมาณสองช้อน เพราะว่ามันจะแห้งเกินไปนะ แต่ถ้าใครไม่ชอบ ก็ได้นะพี่น้องไม่ต้องใส่ก็ได้นะ แต่ใส่แล้วก็สีมันก็จะสวย ก็คนให้พอส่วนผสมเข้ากัน อ่าก็เป็นอันว่าเสร็จนะ ก็ปิดไฟได้เลยพี่น้อง ต่อมาในส่วนของมะนาวนะปิดไฟให้เรียบร้อยค่อยใส่มะนาวพี่น้อง ก็บีบลงไปแบบนี้เลย หรือว่าใครจะเอาไปใส่ถ้วยแล้วก็ค่อยๆคน ก็ได้ พี่บ่าวก็ใส่ประมาณหนึ่งช้อนครึ่งนะ ปุ๊บ ลงไป แล้วก็มาคนอีกรอบหนึ่งพี่น้องไม่ต้องเปิดไฟแล้วตอนนี้ ให้ส่วนผสมเข้ากับมะนาวเป็นอย่างดีนะ อ่าก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เอาละเดี๋ยวไปดูพี่บ่าวจัดจาน โอ้ได้น้ำพริก ตักใส่ลงมา อื้อหือพี่น้องเออมันหอม นี่ก็กินได้หลายวันเลย ก็ออกมาหน้าตาดีนะพี่น้องอื้อหือ ถ้าใครคิดว่าเผ็ดไม่พอนะก็เพิ่มเข้าไป ละพี่น้องก็จัดจานเรียบร้อยนะก็เป็นเมนูที่ทำไม่ยากเลยพี่น้องพี่บ่าวแนะนำเลยว่าพี่น้องสามารถที่จะทำแล้วก็เก็บเอาไว้กินนะเพราะว่าช่วงนี้การออกไปข้างนอกบ่อยๆก็คงจะไม่สะดวกเหมือนเมื่อก่อนนะ เอาละพี่บ่าวชิมให้ดูนะ ที่พี่บ่าวชอบก็คือแตงกวานะ ถ้าใครชอบลูกโดดก็จัดไปนะ แต่พี่บ่าวนี้แบบว่า ไม่สามารถขนาดนี้มันจะต้องใช้ตัวช่วยนะพี่น้อง นี่ ดูความน่ากินนี่ย่อ อร่อยเลยทีเดียวพี่น้อง ถ้าหากว่าเป็นตัวผู้นะ ใครที่ชอบตัวผู้ ก็สามารถได้เหมือนกัน ก็ประมาณนี้ก็พอ อร่อยลงตัว ก็เป็นว่าเสร็จสิ้นภารกิจไปอีกหนึ่งเมนูนะ แล้วพบกับเมนูอื่นๆของพี่บ่าวได้อีก วันนี้พี่บ่าวขอบคุณพี่น้องทุกท่านเลยที่รับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง